สวัสดีมากๆครับ ก็จริงๆวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ ไม่ได้ถ่ายรายการพอดแคสต์ไปสักนานมากๆเลยนะครับนี่ร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ก็ คิดถึงรายการนี้มากๆนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ปิด เอ้ยไม่ได้ปิด เปิดเทอมนะครับผม แต่ก็วันนี้ได้หยุด4วันนะครับวันเป็นวันแรกนะครับผมที่ได้หยุดนะครับผมก็ รู้สึกก็อยากจะถ่ายรายการนี้มากเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้ไป ดูคอนเสิร์ต นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตของ ศิลปินที่มีชื่อว่าอิ้งค์ วรันธรนะครับผมพี่อิ้งค์นะครับผม ก็เป็น10 ปี 10 ปีว่าไม่เท่าทายเห็นคอนเสิร์ตนะครับผมก็เป็นผมไปดูวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งผมประทับใจมากๆคอนเสิร์ตนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไป Impact Arena นะครับผม ไปนั่นแบบ9โมงไปถึงนั่นก็ประมาณแบบ10 11โมงอะไรเงี้ย ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้ไป Impact Arena ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆก็ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็เหนื่อยไหมมันก็ ไม่เชิงว่าเหนื่อยมันก็สนุกแบบ มันจะมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นมีบูธต่างๆมีมุมอะไรหลายต่างหลายอย่างที่ได้ถ่ายรูปมีอะไร ที่เรารู้สึกว่าเราสนุกดีแล้วพอไปอยู่ในข้างในมัน ด้วยความที่ Impact เนาะมันมีหลายชั้นด้วยครับผมก็ต้องเดินไป บันไดมันก็แบบน่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ ขึ้นไปชั้นบนสุดก็แบบผมอยู่ชั้น3อะไรเงี้ย ก็น่ากลัวดีครับน่ากลัวดีแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ได้ไป Impact เนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีครั้งไหนก็คง อยากจะซื้อบัตรถ้ามีตังค์เยอะๆนะก็อยากจะซื้อบัตรที่อยู่แถวข้างล่างแบบชั้น1อะไรเงี้ย แล้วมันจะได้เห็นแบบเต็มจอเลยครับเหมือนถ้าผมอยู่ฝั่งขวาเนาะชั้น3ฝั่งขวาเนาะ มันก็จะเห็นแบบไม่ได้แบบเต็มจอไม่ได้แบบ3มุมขนาดนั้นก็ได้เห็นแบบจอตรงฝั่งขวาแล้วก็จอฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ได้เห็นจอตรงกลาง ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ ถ้าเลือกซื้อได้อีกก็จะเลือกซื้อที่มันอยู่ข้างล่างที่มันเห็น ทั้ง3จอเลยหรือว่า ซื้อตรง ซื้อตรงกลางที่อาจจะเป็นชั้น2ชั้น3ก็ได้อะไรเงี้ยครับผม ใช่ครับเพราะว่ามันถ้าเราอยู่ตรงกลางมันจะได้เสียงที่มัน เต็มที่มากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ มาพูดถึงเรื่องราวในลิสต์เพลงเขาสนุกมากเปิดมาด้วยซีนที่เขาเหมือน ค่อยๆลอยตัวลงมาจากข้างบนเนาะ ข้างบนชั้นสูงนะผมก็แบบ ก็เคยเห็น แล้วอ่ะก็เหมือนว่าคือวันแรกเขาก็มีคลิปต่างๆนะแล้วก็พอดูมาสอนเราก็รู้อยู่ว่าอ๋อเขาจะเปิดตัวตรงนี้นะ พอลงมาแล้วก็ มู่สนุกมากอ่ะผมรู้สึกว่าโหพอไปเรื่อยๆโอ้ พี่อิงร้องเพลงเพราะมากอ่ะ มากๆแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่า โหสวยมากอ่ะคือแบบมันคือสุดๆมันคือเต็มที่มันคือแบบ โคตรดีอ่ะมันดีมากๆมันคือสุดที่สุดมากๆแล้วก็ได้เห็นแขกรับเชิญก็พี่พีพี่พี่พี่พีพีพี่บิวกินนะครับผมแล้วก็ มีพี่พี่ไฟพี่พี่ทุกคนเลอร์อะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีหลายอย่างมันมีคนดูที่มาดูก็จะเป็นเพื่อนๆเขานะครับผมมีพี่นนท์พี่เจฟ มีพี่เฟยพี่เต มีพี่โจลินแล้วก็จะมีแฟนเขาด้วยนะครับก็เหมือนช่วงท้ายเขาพูดถึงแฟนเขาด้วยเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นช่วงท้ายมันเป็นช่วงที่ผมชอบมากๆ คือเพลงภาพที่สวยสุดนะครับผมก็ ร้องดีมากๆแล้วได้เห็นซีนที่เขาร้องไห้เป็นอะไรที่ วันแรกผมคิดไว้แล้ววันสองก็ต้องร้องไห้แน่ๆก็ร้องจริงๆนะครับก็เป็น10 ปีของเขาเนาะก็ดีใจด้วยกับพี่อิงค์ วรันธรนะครับผม แล้วก็ มีหนึ่งเพลงครับผม ที่เขาร้องในคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มนี้มีพี่เค้กซีเรียสเบคอน แต่งไว้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ รู้สึกดีมากๆก็พี่เค้กซีเรียสเบคอนหรือซีเรียสเบคอนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตนะครับเพิ่งปล่อยอัลบั้มมา ครบอัลบั้มที่2นะครับผมก็ อยากพูดถึงซีรีส์เบคอนอีกนะครับใน EP หน้าแล้วกันนะฮะ ก็เป็นคอนเสิร์ต10ประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ Impact มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถค่าทางด่วนที่ มันเยอะอยู่แต่ว่าก็โอเคในระดับหนึ่งก็อยากจะไปอีกหลายๆที่ที่เราไปอยากไปคือ ราชมัง นั่นแหละครับ แต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้ไป Impact Arena มากๆนะครับแต่ก็อยากไปราชมังราชมังก็ผมว่าก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะต้องเดินไปอีกนะเพราะมันสเกลมันแบบเป็นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นกลางๆประมาณนั้นมั้งครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ดีมากเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายครับ